สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คิดไปด้วยกันพอดแคสต์ที่พาคุณไปตามติดข่าวต่างประเทศที่เกี่ยวพันกับไทย อย่างลึกแต่เล่าให้เข้าใจง่าย พร้อมมุมมองที่ไม่เอนเอียง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นที่ร้อนแรงในแวดวงความมั่นคง นั่นคือ แผนการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ซาบแจส 39 กรีเพนรุ่นใหม่จากสวีเดน ของกองทัพอากาศไทย หลายคนถามว่า ซื้อจริงไหม ซื้อกี่ลำ ส่งเมื่อไหรแล้วสวีเดนเขาจะขายให้แน่หรือเปล่า วันนี้ผมมีคำตอบครบ พร้อมวิเคราะห์ให้เข้าใจง่ายที่สุด เริ่มจากพื้นฐานก่อน ปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีกรีเพนรุ่น C และ D ใช้งานอยู่แล้ว 12 ลำ ที่ฝูงบิน 701 สุราษฎร์ธานี แต่ตอนนี้เครื่องบางลำเริ่มเก่า และไทยต้องการเสริมศักยภาพทางอากาศใหม่ กองทัพจึงเสนอแผนจัดซื้อกรีเพน E และ F รุ่นใหม่จำนวน 12 ลำ ในระยะ 10 ปี ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้าในระดับโลก ทั้งระบบเรดาร์ AESA ขีปนาวุธ Meteor และระบบอิเล็กทรอนิกส์รบครบครัน ในล็อตแรกที่ไทยจะซื้อ ในเฟสแรกจะซื้อก่อน 4 ลำ 3 ลำเป็นกรีเพน E คือเครื่องเดียว และ 1 ลำเป็นกรีเพน F 2 ที่นั่งสำหรับฝึกหรือสั่งการ ใช้งบประมาณประมาณ 19,500 ล้านบาท กระจายจากปี 2568 ถึง 2572 คาดว่าจะมีการลงนามสัญญาภายในเดือนสิงหาคม 2568 นี้ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน แล้วจะได้กรีเพนล็อตใหม่เมื่อไหร่ หากเซ็นสัญญาได้ตามกำหนด เครื่องบินลำแรกจะถูกส่งมอบได้ประมาณปลายปี 2569 หรือต้นปี 2570 และคาดว่าจะส่งครบ 4 ลำภายในปี 2572 ส่วนลำที่เหลืออีก 8 ลำ จะทยอยซื้อในเฟสต่อไป โดยมีเป้าหมายว่าไทยจะมีกรีเพน E และ F ครบ 12 ลำ ภายในปี 2578 ถึง 2580 แต่ปัญหาคือสวีเดนยังไม่ได้อนุมัติ ใช่ครับ แม้ซาบจะพร้อมขาย และไทยก็พร้อมซื้อ แต่ฝั่งรัฐบาลสวีเดน โดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศ และองค์กรควบคุมอาวุธ หรือ ISP ยังไม่ได้อนุมัติอย่างเป็นทางการ สาเหตุสำคัญคือ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่มีรายงานว่าไทยใช้กรีเพนโจมตีตอบโต้ จนทำให้ฝ่ายสวีเดนบางกลุ่มกังวลว่าอาวุธจะถูกใช้ในความขัดแย้งระดับภูมิภาค สถานะล่าสุดณวันที่ 1 สิงหาคม 2568 สถานทูตสวีเดนในไทยแถลงชัดเจนว่า ยังไม่มีคำสั่งระงับการขาย การตัดสินใจขั้นสุดท้ายขึ้นอยู่กับการอนุมัติของรัฐบาลสวีเดนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ฝั่งไทยโดยเฉพาะกองทัพอากาศ ก็เตรียมข้อมูลเพื่อชี้แจงว่ากรีเพนจะถูกใช้เพื่อป้องกันประเทศ ไม่ใช่ในเชิงรุก แล้วไทยมีทางเลือกอื่นไหม มีคนถามว่าทำไมไม่ซื้อ FA-50 หรือ F-16 แทน คำตอบคือไทยต้องการเครื่องที่เชื่อมกับระบบเดิมได้ และมีขีดความสามารถทางยุทธทักษ์ระดับสูง ซึ่ง Gripen EF เหมาะกับแผนการป้องกันประเทศที่ใช้เครือข่ายข้อมูลขั้นสูง หรือ Network Centric Warfare และเข้ากันกับเรดาร์ Saab Erieye ที่เรามีอยู่แล้ว สรุป ไทยวางแผนซื้อ Gripen E และ F เพิ่ม 12 ลำ ล็อตแรก 4 ลำ ค่าเซ็นสัญญาสิงหาคม 2568 ส่งมอบช่วง 2569 ถึง 2570 สวีเดนยังไม่ได้อนุมัติขั้นสุดท้าย เพราะติดข้อพิจารณาทางการเมือง ถ้าเดินหน้าต่อไปได้ ไทยจะมีเครื่องบินรบเจน 4.5 ที่ครบเครื่องในอาเซียน ภายในปี 2580 และนี่คือทั้งหมดในตอนนี้ครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม แชร์ต่อ หรือส่งต่อให้เพื่อนที่สนใจเรื่องความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า ที่เราจะพาไปคุยอีกหนึ่งประเด็นร้อน ขอขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ